สมมงนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆค่ะสำหรับน้องพีพี punpreedee ต้องบอกว่ามีผลงานปังๆดังๆไม่หยุดเป็นหนึ่งปีทองของน้องพีพีเลยค่ะ
ล่าสุดค่ะน้องพีพีก็มีอีกหนึ่งผลงานที่ทำเอาแฟนๆ ภูมิใจกับน้องสุดๆ กับการขึ้นแท่นเป็นนักร้องหญิงแบบเต็มตัวสำหรับอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ของน้องพีพีกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าการแจ้งเตือนที่ชอบที่สุด บอกเลยว่าได้ฟังครั้งแรกก็ติดหูมากๆค่ะ เพราะมากๆ เรียกว่าสวยเก่งเลิศปังครบเครื่องจริงๆค่ะ
เขามีจินตนาการคนอยู่ในหัวว่าเออมันเป็นแบบ
อ๋อเหรอ
เขามี คนอยู่ในหัว
ไม่คือไม่ไม่ ไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนแต่ว่า
อ๋อ
เราใช้เหมือนเทคนิคการแสดงละครเข้ามา
อ่
เอ
ช่วย
า
อ
อย่าลืมทำคอนเทนต์สิบห้าน้องนะ
ได้ครับ
สิบวิค่ะ
ฟังแล้ว ฟังแล้วฮะสดใสมาก
รอใครตอบอยู่ ลองส่งเพลงนี้ให้เขาดู
แอบยิ้มทุกครั้งที่เห็นแจ้งเตือนเป็นชื่อของเธอ
ลุ้นของรางวัลใหญ่ด้วย อาจจะได้นั่ง นั่งรถกลับบ้านเอ้ยอาจจะได้ขับรถกลับบ้าน
ขับรถกลับบ้านไปเลย ตอนแรกมามอไซค์กลับด้วยรถเลย
ใช่ มอไซค์เดิน เอาไม่ได้แจกมอไซค์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ครับ
เจอกันครับผม
เชิญครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ